BBL แบงก์กรุงเทพครับ งบไตรมาส 3 จะสวยไม่สวยแค่ไหนอย่างไรครับ BBL ครับจารย์เอ๋
ก็ เราคาดการณ์กำไรไตรมาส 3 ก็ประมาณสัก
เชิญต่อครับ
10,700 ล้านนะครับก็โต 40% year on year คือ year on year growth เนี่ย BBL กินขาดทุกคน นะครับชนะขาด แต่ว่า Q on Q เนี่ยก็คาดการณ์ลดลง 5% นะครับ
อ๋อ
คราวนี้เนี่ย year on year base ที่โตเยอะก็มาจาก margin เพราะว่า margin ของ BBL เราคาดว่าน่าจะแตะ 3% ถ้าเทียบกับแค่
อืม
2.5% นะครับในปี 2022 นะครับไตรมาสที่ 3 นะถือว่าสูงมากเพราะ BBL ปกติจะเป็นคนที่โดนแบบว่าโดนวิจารณ์เรื่องว่า margin ต่ำจังเลย แต่ว่า 3% ผมว่าไม่ขี้เหร่นะที่จะเห็นในไตรมาสที่
อืม ครับ
3 และไตรมาส 4 น่าจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ BBL ก็เป็นคนที่ชอบตุนสำรองไว้เยอะๆเผื่อเหลือเผื่อใช้เอาไว้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยดูแล้ว
ครับ
year to date ก็มีเพียงพอแล้ว ฉะนั้นสำรองที่เกิดขึ้นในไตรมาส 3 ก็น่าจะปรับตัวลดลง นะครับก็เลยทำให้เป็น 2 ปัจจัยหลักนะที่ทำให้กำไรเติบโตได้สูงถึง 40% year on year ซึ่งน่าจะดีที่สุด เมื่อเทียบกับทุกแบงก์ในเชิง year on year growth แต่ Q on Q เนี่ย ที่คาดว่าลดลงเพราะว่าไตรมาสที่ 2 เนี่ย BBL ก็มีประเด็นในเรื่องของการ mark to market portfolio ที่สูงเหมือนกันนะครับประกอบกับมีเงินปันผลเข้ามาในไตรมาส 2 ซึ่งเป็น seasonal ซึ่งไตรมาส 3 เนี่ยปันผลลดลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็การ
อืม
mark to market เนี่ยส่วนตัวผมอาจจะมองว่ามันมีอะแต่ว่ามันไม่สูงมากเหมือนไตรมาส 2 นั่นก็เป็น 2 ปัจจัยหลักที่ทำให้กำไรจะแผ่วลงได้ 5% แต่ว่าถ้าเกิดพลิกผัน mark to market ดีกว่าคาดก็อาจจะกำไรอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดก็ได้ในเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 นะแต่ว่าถ้าดูตามเนื้อผ้าตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะแผ่วลงไป
ครับ
5% Q on Q นะครับ
ครับคาดการณ์กำไรไตรมาส 3 BBL 10,000 กับอีก700ล้านบาท
ครับ
กำไรคาดว่าจะเพิ่มขึ้น
ครับ
40% year on year แต่คาดว่าจะลดลง 5% Q on Q ถูกต้องนะครับจารย์เอกครับ BBL
ครับครับ
นะครับปันผลจ่ายไปแล้ว2บาทกลางปี ปลายปีเท่าไหร่ไม่รู้คาดการณ์ Dividend Yield ทั้งปีปีนี้และปีหน้าจะเป็นเท่าไหร่บ้างสำหรับ BBL ครับ
ก็ต้องยอมรับว่า BBL อยู่ในกลุ่มที่จ่ายปันผล ที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเราคาดการณ์ปีนี้เฉลี่ย
ครับ
3.8% เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ปีหน้า
โอ้ย ครับ
3% ก
อืม็
เป็นไปได้คือก็เชียร์ให้แบงก์จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวเองก็มี reserve ที่แข็งแรงแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีเรียกว่า
เออ
ตั้งสำรองสูงอ่ะฉะนั้นเนี่ย buffer มันค่อนข้างหนาก็เคยก็เชียร์เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่จ่ายปันผลในระดับที่สูงกว่านี้แต่เขาก็นี่แหละครับเขาก็จ่ายเท่านี้ก็เลยทำให้อาจจะดูแล้วว่าเรื่องปันผลเนี่ย
ครับ ครับ
BBL ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ
ครับปันผลไม่เด่นคาดการณ์ปีนี้ 3.8 ปีหน้า 4.3 นะครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยต้องการสะท้อนไปยังคุณโทนี่ใช่ไหมครับคุณเอ๋ครับ
<chuckles> จริงๆจริงๆนักวิเคราะห์ก็มักจะถามคำถามท่านนะครับว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
BBL ไม่จ่ายปันผลเยอะๆเงินกองทุนก็สูงสำรองก็มีเยอะทำไมไม่จ่ายแต่ท่านก็บอกว่าเราก็เป็นการมองระยะยาวอะก็ถ้าตัดสินใจอย่างนั้นก็เข้าใจได้ไม่ใช่เราผมว่าโบรกต่างประเทศก็อยากจะเห็น
อา
จ่ายปันผลเยอะๆเพราะว่าการจ่ายปันผลเยอะปุ๊บเนี่ยก็ผู้ถือหุ้นก็ได้เงินปันผลด้วยใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ อืม
ROE ก็จะสูงขึ้นก็อาจจะมองว่าถ้า ROE สูงขึ้นมันก็มีผลเชิงบวกต่อ valuation อะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
BBL ก็อาจจะมองว่าต้องการเก็บทุนเอาไว้เพื่อโตยาวๆไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยสไตล์
อา
BBL ก็จะเป็นสไตล์แบบ
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
ครับ บางคนอาจจะสงสัยโทนี่ไหนโทนี่ชาติศิริโสภณพนิช
<chuckles> คุณชาติศิริ ครับคุณชาติศิริครับ
<chuckles> โทนี่นี้นะครับไม่ใช่โทนี่อื่นนะครับ
<chuckles>
ขอจุดแข็งที่ยังคงเห็นมาโดยตลอด สำหรับ BBL จุดแข็งตลอดกาลที่คุณเอ๋เห็นและชนะใจคุณเอ๋มาโดยตลอดอยู่ตรงไหนขอชัดๆเลยครับสำหรับ BBL ครับคุณเอ๋
รอบนี้ผมว่า Big Big Winner น่ะคือเรื่องของพอร์ตคุณภาพพอร์ตสินเชื่อคือ Big Winner จริงๆเพราะว่าทุกครั้งหุ้นก็มีขึ้นมีลงอะตามอารมณ์ความรู้สึกตามการกังวลน่ะแต่ว่าทุกครั้งอะ
อืม ใช่ครับ
BBL ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าโอเคในแง่ Portfolio เพราะว่าเน้น Portfolio ที่เป็น Corporate Loan ซึ่งไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องของตัวNPL
อืม
ที่เกิดขึ้น NPL ยังคงคุกคามแล้วก็สร้างความกังวลต่อคนที่มีพอร์ตสินเชื่อที่เป็นรายย่อยและ SME เยอะๆมันยังไม่จางหายไปกับประเด็นนี้แต่
อืม ครับ
BBL เนี่ยไม่ค่อยมี ถ้าจะมีกลุ่ม retail ก็จะเป็นพวกสินเชื่อบ้านแล้วก็คัดกรองดีมาก
อืม
SME ก็เป็น
ครับ
SME รายใหญ่ฉะนั้นเนี่ยพอมี portfolio ที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าแกร่งกว่าค่าเฉลี่ยก็เลยทำให้
อืม
BBL ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีเยี่ยมในเชิงของการกระจายพอร์ตคือเป็นรอบของเขาจริงๆคราวนี้พอ
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งสำรองที่สูงคือกำไรของ BBL เนี่ยเอาจริงๆผมว่าควรจะดีกว่านี้พอสมควรนะอย่างประมาณการทั้งปีเนี่ยเราคาดการณ์กำไรโตสัก 39% แต่จริงๆผมว่าเขาสามารถเบ่งได้มากกว่านี้
โอ้โฮ
เบ่งได้มากกว่านี้ถ้า BBL เนี่ยไม่เอาเงินไปสำรองแต่ว่าบางคนอาจจะชอบว่าเฮ้ยเอาสำรองไว้สิสบายๆปี2425ก็โตแบบชิวๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อดีข้อเสียฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
portfolio ที่คุณภาพหนี้ทำได้เข้มแข็งแล้วก็การตั้งสำรองเนี่ยถือว่าเป็นจุดหัวใจสำคัญของหุ้น BBL ในรอบนี้ที่ถ้าทำไมหุ้น BBL เนี่ย so far แล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นหุ้นที่ outperform sector แล้วก็ outperform ตัว Set Index ด้วยครับเพราะว่าสองประเด็นนี้ที่เอ่ยไปครับ
ครับ จุดไม่เด่นแล้วก็ยังไม่เด่นอยู่อย่างนั้นแหละ ของ BBL เนี่ยมีไหมครับ คุณเอครับ
จริงๆผมคิดว่าเขาดำเนินธุรกิจตามวิถีของเขานะฮะคือเขาไม่ได้เป็นแบงค์ที่เป็น retail loan ต้องเข้าใจตรงนี้เพราะว่า BBL ไม่ใช่ retail banking เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ลงมาเล่นในตลาดสินเชื่อดิจิทัลเท่าไหร่ คือไม่ได้หมายว่าต้องไปปล่อยสินเชื่อแบบ P-loan แบบดิจิทัลนะซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ทุกคนอาจจะกังวลด้วยซ้ำนะไม่ใช่ว่า happy นะกังวลเรื่องการตามหนี้กังวลเรื่องคุณภาพหนี้ที่อ่อนแอ
อืม
แต่ว่าทุกคนก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจ จะมองว่าการให้บริการส่วนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เด่นมากเหมือนกับแบงก์สีเขียวแบงก์สีส้ม แบงก์สีเขียวหรือว่าแบงก์สีม่วงนะกสิกรหรือ
อืม
SCB ที่เขาจะเด่นนะเพราะว่า2แบงก์นี้เขาค่อนข้างจะมีฐานลูกค้า
ครับ
retail ที่เยอะแต่ BBL เขาไม่ได้มีมากนะตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทุกคนอาจจะเคยวิจารณ์แต่ว่าเอาจริงผมก็เป็นลูกค้า mobile banking ของเขานะผมว่าเขาก็ทำได้ดีขึ้นเยอะนะผมว่าเขาทำแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเทียบเคียงกับคู่เทียบอ่ะอยากจะยังสู้ไม่ได้แต่ผมว่าดีขึ้นเยอะ
อ๋อเหรอครับ ครับ อืม ครับ
นั่นอาจจะเป็นจุดด้อยของ BBL และอีกอันนึงก็คือว่าจ่ายปันผลน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ
แหม <laughs> ฝากคุณโทนี่ด้วยนะครับหลักทรัพย์พายแนะนำซื้อไม่ซื้อ BBL เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณเอ๋ครับ
เป็นเป้าปี 2024 นะครับ มูลค่าพื้นฐาน 203 บาทครับ
โอ้โห แนะนำซื้อ BBL นะครับเป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า203บาท203บาทนี่เยอะมากกว่าเพื่อนไหมครับคุณเอ๋ครับตั้ง200อ่ะ
ก็อาจจะสูงกว่าคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าเราโลเป็นปีหน้านะครับเราโลเป็นปีหน้าแต่ถึงแม้จะเป็น203
อืม อืม ครับ
บาทตีเป็นมูลค่าทางบัญชีเนี่ย discount จากมูลค่าทางบัญชี 30%
อืม
ฮะ
ครับ นี่คือ BBL นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า 1,690 บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน